สวัสดีครับวันนี้อ้ายหนานมา พาทุกท่านนะครับมารับชมนะครับ นกหัสดีลิงค์นะครับ อ่าซึ่งใช้เป็นที่ อ่า พระราชทานเพลิงศพนะครับของท่านครูวชิระธรรมโสภณนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดนาว่านะครับและ อดีต ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเขมราฐนะครับ นะครับอันนี้คือ บริเวณที่ประกอบพิธีนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเอ้ยในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ เป็นนกหัสดีลิงค์นะครับ สวยงามนะครับ ในบริเวณโดยรอบนะครับบริเวณ ที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับของ ท่านพระครูนะครับ วชิระธรรมโสภณนะครับอดีตเจ้าอาวาส วัดนาว่านะครับ นะครับอันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับของ นกหัสดีลิงค์นะครับ นะครับอันนี้เป็นบริ บรรยากาศโดยรอบนะครับ นะครับอันนั้นจะให้พา มาชมนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลัง หัสดีลิงค์นะครับ นะครับ นี่จะบริเวณเป็นบริเวณด้านหลังนะครับของ นกหัสดีลิงค์นะครับ นะครับ นะครับอันนี้บริเวณ ด้านข้างนะครับด้าน เป็นด้านข้างนะครับ หัสดีลิง ตรงนี้เป็นประลัมพิธีครับ นะครับ นี่จะเป็นด้าน ด้านข้างนะครับด้านข้างทิศ ทิศใต้นะครับ นะครับอันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านหน้านะครับ